มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ทรูมูฟ กันบ้างนะครับ ในเทปนี้จะเป็นตัวของ 8 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ไม่มีโทรฟรีนะครับ ตัวนี้เป็นเน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆเลยครับ 8 เมกะบิต per sec นะครับ ในราคา 150 บาทนาน 30 วัน อันเนี้ยถือว่าคุ้มแล้วสำหรับคนที่เอามาใช้ในการเล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับ เอามา ใช้เน็ตปล่อย hotspot นะครับ ใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม ใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ เอามาปล่อย hotspot ให้กับเพื่อนๆ ให้กับคนในบ้านคนในครอบครัวได้ใช้ 8 เมกะบิต per sec ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังได้อยู่สำหรับความเร็วนี้ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ย้ำว่าไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับราคา 150 บาทนาน 30 วัน 150 บาทนาน 30 วันนี้ราคานี้หาที่ร้านอื่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันเป็นตัวใต้ดิน ตัวใต้ดินก็คือเน็ตที่มันถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้เป็นของเถื่อน ไม่ได้เป็นของผิดกฎหมายนะครับ ออกโดยค่ายมือถือนะครับเป็นตัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นโปรมาส่งเสริมการขายเฉพาะร้านค้านั้นๆนะครับ มันมีเฉพาะบางร้านคุณผู้ชมลองไปถามดูก็ได้ เน็ตแบบไม่อั้นเน็ตอย่างเดียว 8 เมกะบิต per sec 150 บาทนาน 30 วันนั้นมีหรือไม่มี เขาบอกได้ 100% เลยว่าไม่มีหมดไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วมีอัปเดตข้อมูลณวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ที่ดำเนินการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ แล้วจะมีค่าทำอีก 300 บาทนะครับ 300 บาทนี้มันเป็นการค่าดำเนินการในการสมัครนะครับ คุณผู้ชมโอนเงินให้กับทางร้านก่อนนะครับ แล้ว บอกเบอร์ให้เขา เขาก็จะดำเนินการสมัครให้กับเรา ถ้าสมัครไม่ได้เขาก็จะโอนเงินกลับคืนให้กับคุณผู้ชมนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเนี่ยโอนเงิน มาจากบัญชีไหน เวลาถ้าสมมติสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนี่ยเขาก็จะโอนเงินกลับคืนสู่บัญชีนั้น ไม่มีการเปลี่ยนเส้นทางของบัญชีนะครับ ไม่เปลี่ยนเส้นทางบัญชีเด็ดขาดครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดว่าขั้นตอนการโอนเงินเราต้องอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดว่าเบอร์เก่าเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินสมัครได้ทุกเบอร์นะครับ ย้ำว่าสมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน เน็ตอย่างเดียว 8 เมกะบิต per sec นะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว เน็ตไม่อั้นนะครับ ไม่ลดไม่ว้าวุ่น เน็ตไม่หมุน คุณผู้ชมสบายใจกับการใช้งานเน็ตแบบไม่อั้น ร้านนี้เขาสรรหาคัดสรรโปรโมชั่นเน็ตแบบเป็นแบบไม่อั้น แล้วก็ราคาสุดประหยัดให้กับคุณผู้ชมได้ใช้กันแบบสุดคุ้มนะครับ ที่นี่ที่เดียวครับที่กล้าการันตีว่าคุณผู้ชมใช้แล้วเน็ตแบบสุดคุ้มแน่นอน กับเน็ตแบบไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขานำมาเสนอบอกว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดนะครับ นั่นคือไม่อั้นไม่ลดจริงๆครับ ค่าทำ300 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับสถานที่ที่จะติดต่อขอสมัครนะครับ ดูจากโลโก้ก็รู้แล้วนะครับว่าติดต่อร้านไหน เดี๋ยวไปดูตัวเปรียบเทียบก่อนครับ ไปดูตัวเปรียบเทียบนะครับ ตอนเนี้ยมันจะมีตัวที่เป็น up speed จาก 4 เมกมาเป็น 8 เมกในราคา 193 บาทรวมภาษีแล้วแต่ใช้ได้เพียงแค่ 7 วันนะครับ8เมกะบิตนะครับจากเมื่อก่อน4เมก up speed ขึ้นมาเป็น8เมกนะครับเราตีว่า8เมกก็แล้วกันนะครับ8เมกะบิต per sec 193 บาทรวมภาษีแล้วแต่ใช้ได้เพียงแค่ 7 วันนะครับคุณผู้ชมดูในรูปตอนนี้นะครับ8เมกะบิต per sec 193 บาท ใช้ได้แค่ 7 วันเท่านั้น กับตัวโปรโมชั่นที่แนะนำตัวนี้8เมกะบิต per sec เหมือนกัน แต่ 150 บาท นู่น 30 วันนะครับ จาก 7 วันขึ้นไปเป็น 30 วัน จาก 193 บาทลดลงมาเหลือ 150 บาทนะครับ แต่ค่าทำ300 เราเฉลี่ยหารค่าทำงวดละ 50 บาท ก็ยังคุ้มอยู่ดีกว่าไปซื้อเบอร์ใหม่ ถ้าไปซื้อเบอร์ใหม่เป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ มันไม่ใช่เน็ตไม่อั้น อย่าไปเชื่อบางร้านนะครับ บางร้านโกหกบอกว่าเน็ตไม่อั้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน ถ้าเมื่อไหร่ที่มันจำกัดด้วย GB ต่อให้กี่เมกก็ตาม ถ้าจำกัดด้วย GB นั่นหมายความว่าเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน เมื่อเล่นครบตามจำนวน GB ที่เขากำหนดนะครับ เน็ตก็จะลดลงเล่นไม่ได้ครับ หมุนตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยครับ ของคนอื่นหมุนติ้วติ้วของผมหมุนตุ้ยตุ้ยครับอย่าให้มันเหมือนคนอื่นนะครับ หมุนตุ้ยตุ้ยเลยครับสำหรับเน็ตถ้าเป็นจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ เล่นครบปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเล่นไม่ได้เน็ตหมุนตุ้ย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 กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เน็ตแบบไม่อั้นย้ำว่าเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ไม่อั้นไม่ลดนะครับ ไม่มีหมุนครับ ถ้าสัญญาณดีไม่มีหมุนแน่นอนนะครับ 150 บาทนาน 30 วัน ค่าทำ300 บาทครับ จ่ายทีเดียว 450 บาทนะครับในครั้งแรก หลังจากนั้นครั้งต่อไปต่ออายุอัตโนมัติ 150 บาท ครั้งต่อไปเนี่ยรอบต่อไปคุณผู้ชมต่อเติมเงินเข้าไป 150 บาทตั้งรอไว้เลยครับ ถึงเวลาปุ๊บมันจะต่อให้เองอัตโนมัตินะครับ ตัดให้เองอัตโนมัติทุกๆ 30 วันการคิดเน็ต 30 วันของระบบเติมเงินนะครับเขาไม่เรียกเน็ตรายเดือนเขาไม่เรียกเน็ต 1 เดือนเขามาเรียกเน็ตเดือนละนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ 30 วัน 30 วันนับจากวันที่เริ่มสมัคร สมัครวันไหนนับวันที่ 1 วันนั้นนะครับ สมมติสมัครวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2566 เริ่มนับ 1 วันนี้นะครับ เริ่มนับวันที่ 1 วันนี้ แล้วมันจะไปหมดวันที่ 20 20 20 20 23 ตุลา23 กรกฎาคมไม่ใช่ 13 23 กรกฎาคม 23 พฤศจิกายนนะครับสมัครวันที่ 25 เดือน 10 ไปหมดวันที่ 23 เดือน 11อันนี้เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่าพูดจำเลขเดือนดีกว่านะครับ สมัครวันที่ 25 เดือน 10 แล้วมันจะไปหมดวันที่ 23 เดือน 11 นะครับ เพราะมันนับ 30 วัน ถามว่าทำไมมันไม่ชนเดือน เพราะมันถอยลงมา เดือนไหนที่มี 31 วัน มันจะถอยลงมาประมาณ 2 วัน แต่ถ้าเดือนไหนมี 30 วัน มันจะถอยลงมา 1 วันนะครับ มันจะไม่ชนวันเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเรียกว่าเน็ตรายเดือนของระบบเติมเงินเนี่ยเขาไม่เรียกเน็ตรายเดือนเขาเรียกเน็ต 30 วันบางร้านเนี่ยบอกลูกค้าว่าต่อเดือน 150 บาทต่อเดือน มันไม่ต่อเดือน มันต่อ 30 วันนะครับ มันไม่ชนเดือน ถ้าชนเดือนคือสมัครวันไหนหมดวันนั้น นั่นคือชนเดือนนะครับ มันไม่เหมือนกัน เรียกให้มันถูกร้านค้าบางร้านนะครับ บอกลูกค้าแบบผิดๆมา และลูกค้าก็จำแบบผิดๆมา สมัครเน็ต เติมเงินรายเดือน รายเดือนรายเดือน ระบบรายเดือน ถ้าเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน เราเรียกเน็ตรายเดือน เพราะมันชนเดือนเป๊ะครับ บิลออกทุกวันที่เท่านั้นเลยครับ นั่นคือระบบจดทะเบียนบิลรายเดือน แต่เนี่ยถ้าเป็นระบบเติมเงิน เขาเรียกเน็ต 30 วัน เขาไม่เรียกเน็ตรายเดือน เขาไม่เรียกเน็ตต่อเดือน เขาไม่เรียกเน็ตเดือนละ มันไม่ครบเดือนนะครับ มันแค่ 30 วัน เรียกให้ถูก ฝากไปถึงร้านค้าบางร้านครับ บอกลูกค้าให้มันถูก และเวลาแนะนำโปรโมชั่นเน็ตให้กับลูกค้าเนี่ยบอกให้ละเอียดว่าเน็ตจำกัดหรือเน็ตไม่อั้นนะครับ ถ้าเน็ตจำกัด GB อ่ะเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งอ่ะประมาณ 5 GB เฉลี่ยให้ลูกค้าเลยครับ บอกว่าวันหนึ่งอ่ะเราเล่นเน็ตประมาณ 5 GB แล้วทีนี้เอาไปคูณกับ 30 วัน ก็เป็น 150 GB มันไม่มีตัวไหนที่มันไปถึง 150 GB นะตอนนี้นะครับ การเปิดเบอร์ใหม่ นอกจากเน็ตไม่อั้นจริง ๆ บางลูกค้าหรือผู้มาใช้บริการบางคนอ่ะ ถ้าผมไปดูข้อมูลย้อนหลังการเล่นเน็ตเนี่ยนะครับ เล่นเน็ตบางคนอ่ะเอาคิดเป็นเดือนนะครับ 31 วันอ่ะ เดือนหนึ่งมัน 31 วัน เอา 30 วันก็แล้วกันง่ายๆ 30 วันบางคนเล่นเน็ตไป 250 GB ถามว่าทำไมเขาเล่นเยอะขนาดนั้น เขาปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi ให้เพื่อน ปล่อย Wi-Fi ให้กับคนในบ้าน ปล่อย hotspot ให้กับคนในบ้าน เน็ตมันเลยขึ้นเยอะ นะครับ ผมเช็คข้อมูลย้อนหลังดูนะเบอร์การใช้งานเน็ตของลูกค้าของผู้ที่มาใช้บริการบางคนนะครับ 250 GB ต่อ 30 วันในการใช้งาน บางคนเนี่ย 450 GB ก็ยังมีนะครับ เจอมาแล้ว เพราะเขาใช้กันทั้งบ้านนะครับ 30 เมกใช้กันทั้งบ้านอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น ร้านแต่ละร้านเนี่ยบอกลูกค้าละเอียดว่าตัวเน็ตเนี่ยมันจำกัดกี่ GB เฉลี่ยให้ลูกค้าเลยครับ วันละ 5 GB ในการเล่นเน็ต อันนี้เล่นแบบเยอะๆนะครับ ถ้าเล่นเยอะกว่านี้อีกก็มากขึ้นไปอีก อันนี้คือการเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวเล่นเครื่องเดียวเฉลี่ย 5 GB ต่อ 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้น 30 วันก็ 150 GB ไม่มีเน็ตตัวไหนที่มารองรับ 150 GB แม้แต่ซิมเน็ตในแบบเขาบอกว่าเน็ต 1 ปีที่มันออกมา 1 ปีที่ราคาพันกว่าบาทนะครับ 1,790 บาทของแต่ละค่าย มันจำกัดแค่ 100 GB ต่อ 30 วันเท่านั้น มันไม่มีค่ายไหนทำให้มันเกิน100ไปเลย เพราะลูกค้าเล่นเน็ตขั้นต่ำเนี่ย 150 GB ลูกค้าต้องมาเอาตัวเน็ตไม่อั้นนะครับ เดี๋ยวจะไปค่อยไปดูอีกทีหนึ่งตัวที่เป็นเน็ตไม่อั้น 1 ปีมันจะมีอยู่ แต่ถ้าไปซื้อตามศูนย์มันจะเป็นจำกัด 100 GB ต่อ 30 วัน 1 ปีก็ตามแต่มันจำกัด 100 GB ต่อ 30 วัน ถ้าไปซื้อตัวซิมที่ตามศูนย์ แต่ต้องไปดูที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในเทปอื่น คุณผู้ชมไปหาดูที่เป็นซิมเน็ตรายปีนะครับของร้านตามโลโก้เนี่ยร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาเป็นตัวเน็ตถ้า 1 ปีก็คือไม่อั้นคือไม่อั้นจริง ๆ ครับ ไม่ใช่เน็ตมา หมกเม็ดอยู่ว่า 100 GB อะไรเงี้ยไม่มีครับของเขาถ้าไม่อั้นคือไม่อั้นจริงๆนะครับเรามาดูตัวเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ตัวที่เป็น8เมกะบิต per sec นะครับ193 บาทใช้ได้แค่ 7 วันนะครับถ้าตัวปกติทั่วไปอ่ะ8เมก193 บาทแต่ใช้ได้แค่ 7 วันแต่ตัวที่แนะนำให้กับคุณผู้ชมตัวนี้ก็คือ8เมกะบิต per sec เน็ตอย่างเดียว150 บาทนาน 30 วันแต่ค่าทำ300 บาทไปถามร้านอื่นได้เลยว่ามีไหมเขาบอกได้ 100% ว่าไม่มีแต่ที่นี่มีครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมติดต่อทาง Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นสาขามะนังนะครับแล้วก็โทร 0826499917 นะครับโทร 0826499917 พูดคุยกันเลยครับแล้วก็ ไลน์ sarawutcomputer นะครับ ไลน์ sarawutcomputer แอดไลน์ไปพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่โทรก็แอดไลน์ไปคุยกันนะครับหรือจะคุยผ่านทาง Facebook ก็ได้นะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลที่เป็นสาขามะนังนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมต้องโอนเงินให้กับทางร้านก่อนนะครับแล้วเขาก็จะดำเนินการสมัครให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องเชื่อใจถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อใจไม่ต้องทำครับแค่นี้จบนะครับคุณผู้ชมต้องเชื่อใจนะครับแล้วเวลาอันนี้บอกเป็นทริคให้กับคุณผู้ชมเลยว่าเวลาโอนเงินไปให้ใครก็ตามแต่ช่องบันทึกช่วยจำระบุข้อความไปด้วยว่ารายการจ่ายเงินเนี่ยเราจ่ายไปเพื่ออะไรค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าสมัครเน็ตเติมเงินเบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับมันจะได้ป้องกันมิจฉาชีพไปในตัวเวลาเราแคปหน้าจอยืนยันหลักฐานการโอนเงินนะครับมันจะได้เป็นตัวลายน้ำฝังอยู่ในระบบเลยว่า รายการยอดเงินเนี้ยเป็นการจ่ายไปทำเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นในช่องบันทึกช่วยจำหรือช่องบันทึกจำหรือช่วยจำอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมระบุลงไปเลยครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณผู้ชมเองมันจะช่วยเตือนคุณผู้ชมว่ารายการเนี้ยเป็นรายการจ่ายไปเพื่ออะไรนะครับและมันเป็นการป้องกันมิจฉาชีพได้ไปในตัวนะครับมันมีทุกธนาคารครับช่องด้านล่างหลังจากที่เราใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วด้านล่างมันจะมีช่องว่างๆอยู่บันทึกช่วยจำหรือบันทึกจำหรือบันทึกข้อความอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่ช่องว่างๆพิมพ์ข้อความใส่เข้าไปครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัว ทรูมูฟ เน็ตไม่อั้นตัวนี้8เมกะบิต per sec เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีราคา150 บาทนาน 30 วันค่าทำ300 เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมขอให้เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินสมัครได้เลยครับไปถามร้านอื่นได้เลยตอบได้ 100% ว่าไม่มีโปรนี้แล้วแต่จริงๆโปรนี้มีมันเป็นโปรตัวเน็ตใต้ดินเน็ตใต้ดินคือเน็ตที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่เน็ตเถื่อนไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของผิดกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายเป็นตัวที่ออกมาเพื่อส่งเสริมการขายของร้านค้านั้นๆนะครับเป็นตัวที่มาสนับสนุนกระตุ้นยอดขายของร้านค้านั้นๆเขาถึงเรียกว่าเน็ตใต้ดินหรือเน็ตเฉพาะร้านนะครับมาดูตัวเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งครับ8เมกะบิต per sec เหมือนกัน 193 บาทรวมภาษีแล้วใช้ได้แค่ 7 วันนะครับใช้ได้แค่ 7 วัน นี่คือตัวเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ Facebook Fanpage ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับและไปดูที่เป็นสาขามะนังหรือจะโทร 082-649-9917 นะครับ 082-649-9917 หรือ sarawutcomputer นะครับนี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันครับและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ